ไฮเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เต็มที่ที่สุดในพื้นฐานที่เรามีไฮจะพูดความจริงทั้งหมด
เอ เอฟ ซี Champions League ดีกว่า จะเกิดอะไรขึ้นในผลงาน
ปีหน้าคอยดูรอดูเชียงรายยูไนเต็ดในรูปแบบใหม่
สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัฐที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของวงการกีฬาหลากหลายแง่มุมนะครับ ทุกวันพฤหัสบดี สองทุ่มทาง YouTube Thairath Online แล้วก็ Facebook Thairath Sport อีกหนึ่งโอกาสสำคัญนะครับ ได้มีโอกาสพูดคุยกับสาวสวยคนนี้ของวงการฟุตบอลไทยครับ คุณฮาย ปวิศรัฐฐ์ ติยะไพรัช หรือว่าในวงการเนี่ยเรียกกันว่ามาดามฮาย ประธานสโมสรกว่างโซ้งมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ด เธอก้าวเข้ามาอยู่ในวงการฟุตบอลจริงๆแล้วในที่ออกหน้าอาจจะเห็นกันอยู่ไม่กี่ปีนะครับ แต่จริงๆ เธอทำงานเคียงคู่กับพี่ชายอย่างคุณฮั่นมิติปิยะไพรัช อดีตประธานสโมสรด้วยตัวเธอเองหลายเรื่องหลายราว จนสุดท้ายเนี่ยนะครับได้กลับมาช่วยสโมสรอย่างเต็มตัว และแน่นอนครับ สิ่งที่พูดคุยกันก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเป็นผู้หญิงที่ต้องเข้ามาบริหารจัดการทีมฟุตบอลอาชีพ ซึ่งนับตั้งแต่สร้างเซอร์ไพรส์คว้าแชมป์ไทยลีกในปี สองพันสิบเก้า ก็ถูกวิกฤตโควิด สิบเก้า เล่นงาน จนทำให้สโมสรนั้นต้องขาดสภาพคล่องทางการเงินแต่เชียงรายยังรักษามาตรฐานบนเวทีลีกสูงสุด แล้วก็ยังก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์บอลถ้วยได้ คว้าสิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League อย่างต่อเนื่อง เธอยังสามารถนำทีมอยู่ในจุดนี้ได้อย่างไร และที่น่าสนใจเชียงรายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องไหนบ้าง ไปติดตามและพูดคุยกับเธอได้เลยครับ
คือก่อนหน้านี้เราทำ Academy มาตั้งหลายปีมากแล้ว
ใช่
แล้วก็ผลผลิตของเราก็มีรูปธรรมอย่างเช่นเอกนิษฐ์ปัญญาแน่นอนค่ะที่เป็นตัวหลักไม่ใช่ตัวหลักก็ได้อ่าเป็นอยู่ในทีมชาติไทยอ่าแล้วก็มีจ๊อบโชติพัฒน์พุ่มแก้วที่ตอนนี้ก็คือเป็นตัวหลักของสโมสรเราเหมือนกัน
อ่า ค่ะ
อ่าทีนี้แต่ว่าด้วยความที่เราค่อนข้างมีปัญหาภายในด้วยใน Academy เหมือนกัน
อืม
คือทุกอย่างมันเกิดตั้งแต่ก่อนที่ไฮจะเข้ามาทำเป็นแบบนั้นมาเกือบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่หลายๆคนก็เริ่มที่จะเหมือนออกไปทำอย่างอื่นแล้วเราก็เลยได้มีโอกาสที่รื้อใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
ตอนนี้ค่ะแล้วเรากำลังจะทำโรงเรียนที่เป็นของตัวเองด้วย
ก็คือยังไงคะอารมณ์ถ้าเป็นโมเดลก็คือเราจะไปโคกับโรงเรียนหรือว่ายังไงคะ
มีทั้งการไปโคกับโรงเรียนด้วยแล้วตอนนี้มีสปอนเซอร์ที่เป็น local sponsor ของเราที่ทำโรงเรียนขึ้นมาแล้วเปิดโรงเรียนใหม่แล้วก็ให้ทุนกับนักกีฬาเยาวชนที่
อ๋อ
จะเซ็นสัญญากับสโมสรเราด้วย
อันนี้คือปัญหาที่ผ่านมาที่คุณฮายจะบอกก็คือมันก็คือเรื่องนี้ถูกไหม
ค่ะ มันหลายอย่างเพราะว่าเราต้องไปโคกับโรงเรียนรัฐด้วยเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีทุนเรียนทีนี้มันก็เลยมีข้อจำกัดของเรื่องจำนวนที่จะรับได้การเมืองเปลี่ยนอ่ะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเป็นโรงเรียนของอบจพอตอนนี้เราเริ่มละแบบมีโรงเรียนเอกชนและตัวไฮเองกับสโมสรเองอ่ะก็จะทำโรงเรียนเอกชนของตัวเองค่ะ
อืมอ่า จะเป็นธุรกิจคือของคุณฮั่น
เป็นของสโมสรดีกว่าในรูปแบบของบริษัทไฮคิดว่าเราสามารถตัดคำว่าเป็นของครอบครัวออกไปได้เลยเพราะว่าเราจดทะเบียนบริษัทขึ้นมาตั้งแต่แรกเพื่อที่จะทำสโมสรฟุตบอลแล้วเราอาจจะเปิดบริษัทขึ้นมาอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะทำโรงเรียนซึ่งเป็นนิติบุคคลแยกต่างหากจากสิ่งที่เราทำคำว่าครอบครัวนี้คือ
อืม อ่า
แทบจะไม่ได้ใช้เลย
ตอนนี้คือเราก็พยายามคือเขาเรียกว่าปิดช่องโหว่ที่มันเป็นปัญหามานานแสดงว่าคุณฮายมองว่ามันขาดตอนใช่ไหมจากตอนที่เป็นแชมป์เนี่ย
เอาจริงๆถ้าเริ่มพื้นฐานตั้งแต่แรกเลย สองพันสิบเก้า ที่ไฮเข้ามามันมีปัญหาเริ่มแรกอยู่แล้วเนื่องจากสปอนเซอร์หลักคือถอนออกไปทำให้งบประมาณเราลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ใช่
ด้วยความที่ทีมอ่ะเป็นแชมป์มา สามแชมป์ก่อนหน้านั้นแล้วก็ เอฟ เอ Cup ตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด เราก็คือแทบไม่ได้คาดหวังอะไรเลยไฮเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เต็มที่ที่สุดในพื้นฐานที่เรามีสุดท้ายถึงแม้เราตกรอบบอลถ้วย สองถ้วยแต่เราเป็นแชมป์ลีกตอนนั้นทุกคนก็อาจจะยังคิดว่าแบบเฮ้ยฟลุกฟลุกแน่ๆเลยเพราะว่า มันเป็น ผลผลิตในอดีตหรือเป็นสารตั้งต้นในอดีต
อืมครับ
แล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จแต่ปรากฏว่าพอโควิดมาสองปีครึ่งมันพิสูจน์แล้วว่าสมมติหลายร้อยล้านมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสมมติแล้วก็เหลือร้อยเดียว
อ่าเข้าใจครับ
แล้วตอนนี้คือไม่ถึงร้อยล้านแล้ว
บางทีมันเราเราจะไปโลกสวยไม่ได้นะแบบเราบอกว่าเราไม่มีแต่ว่าเราก็จะบริหารให้มันแบบออกมาให้ดีที่สุด
ก็ยิ่งช่วงโควิดคือต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นเลยสมมติว่าเราจองตั๋วเครื่องบินไปแล้วต่อให้มันไม่ได้เป็นเงินที่เราออกไปเป็นเงินตัวเงินแต่เป็น sponsorship เป็น barter ที่เราใช้อ่ะมันก็ถือว่าตัดถูกตัดไปเลย
จำนวนครั้งไปอ่าก็ว่าไป
ใช่แล้วถ้าเกิดเราใช้ไม่พอปลายฤดูกาลเรายังมีแมตช์ตกค้างอย่างเช่นบอลถ้วยที่เราต้องแข่งเนี้ยแต่ barter เราหมดแล้วแปลว่าเราก็ต้องออกเงินค่าเดินทางเองนักกีฬาไฮน่ารักมากไม่มีปัญหาอะไรเลย เวลาเราขอความร่วมมือทุกอย่างทุกคนจะเข้าใจ อย่างล่าสุดที่เราเปิดตัวชุดแข่งแล้วแบบทุกคนคือเราต้องช่วยกันขายของแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
เราเต้นได้ไหมอ่ะหรือแบบเราทำอะไรที่ไม่เคยทำที่ออกจาก comfort zone ของตัวเองคือทีมไฮอ่ะค่อนข้างเงียบและเรียบร้อยไฮต้องบอกตรงเลยเทียบกับ character ของทีมอื่น
อืมครับ
ทุกคนจะพูดน้อยมากอยู่ในแคมป์อ่ะต่อให้เราสนิทกันมากขนาดเนี้ยแต่ character ของทุกคนคือแบบนั้นจริงๆทีเนี้ยไฮต้องดึง ทุกอย่าง energy ของทุกคนออกมาว่าแบบมันวิกฤตแล้วนะคะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรที่ทำได้เราช่วยกัน
อืมครับ พวกยุคแรกๆอย่างพวกบอมชินภัทรลีออหรือว่าพวกอาเต้พิธีวัฒน์ที่เขามาอยู่ตอนที่พูดตรงๆตอนที่เชียงรายแบบพุ่งอ่ะเขาปรับตัวยังไงครับ
ค่ะ คือไฮใช้ความตรงๆแล้วก็จริงใจเหมือนเวลาไฮออกสื่อเลยไฮบอกว่าอะไรที่ไฮจะพูดความจริงทั้งหมดเพราะว่าพูดครั้งที่สองเราก็จะต้องพูดเหมือนเดิมหรือเราจะพูดลับหลังต่อหน้าเราจะพูดแบบนั้นกับนักกีฬาก็เหมือนกันไฮบอกเต้บอมเฟยเทคเราต้องปรับตัวและเราต้องอยู่ให้ได้และเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันอันนี้คือไฮพูดคุยกับทุกคนตลอดอันนี้คือจุดแข็งของไฮก็ได้เพราะว่าพูดตรงๆแล้วก็พูดความรู้สึกด้วยแล้วก็บอกว่ามีอะไรอ่ะเราคุยกันต่อหน้าสมมุติว่าเรามีปัญหาเราแก้กันเคส by เคสต่อให้เราไม่มีเงินนะหรือเงินน้อยนะสำคัญที่สุดคือทุกคนต้องได้เงินก่อนนักฟุตบอลสตาฟและพนักงานทุกคนปากท้องสำคัญที่สุดอย่างอื่นอ่ะเอาไว้ก่อนเลย
มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะแล้วพอปีปีนี้มันก็หนัก
ค่ะ
ภาพรวม ผ่านมาสามปีแล้วถูกไหมวางแผนยังไงบ้าง
นี่จุดแข็งของเชียงรายคือปรับตัวเก่งมากไม่ว่ามีเงินน้อยแค่ไหนหรืองบประมาณน้อยแค่ไหนเราจะอยู่รอดเสมอเราต้องบอกแฟนคลับเลยว่าเราจะไม่เป็นไม่ตายง่ายๆเราจะไม่ล้มง่ายๆแน่นอนให้มองว่าเป็นความโชคดีว่าต่อไปเนี้ยพื้นฐานของเชียงรายยูไนเต็ดอะแข็งแรงมาก ไม่ล้มง่ายๆและถามว่ามีโอกาสที่จะ ขายนักฟุตบอลไหม ถามตรงก็ตอบตรงก็มีโอกาสค่ะ แต่เราไม่ได้มองว่ามันจะเป็นเรื่องเสียหายหรืออะไรเรามองว่า ทุกอย่างมันต้องผ่านไปได้ทุกคนต้องปรับตัวตรงนั้นจริงๆแต่พื้นฐานสำคัญที่สุดคือนักกีฬาต้องแฮปปี้คือเราไม่ได้มองว่าผลงานมันสำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียวแต่อนาคตของทุกคนในสโมสรน่ะคือเรื่องที่เราให้ความสำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะไปทีมชาติหรือไปทีมอื่นไปต่างประเทศ เรายินดีและเรามีความสุขกับการที่ได้เห็นคุณเติบโตอันนี้ไม่ได้โลกสวยแต่
อืมครับ
มันคือพื้นฐานของเชียงรายจริงๆเลยค่ะแล้วเราแบบจริงใจกับทุกคนเสมอเลยอะ
อันนี้ที่บอกว่าอาจจะขายเนี่ยถ้าเป็นสโมสรต่างประเทศก็คือมีการมีการประกาศขายแต่ว่าก็รู้กันในวงสังคมฟุตบอลอะไรเงี้ยฮะ
ความเป็นไปได้ที่จะไปเลยไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมตอนเนี้ย
ใช่ในในก่อนเปิดฤดูกาลมีสโมสรติดต่อมา
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเป็นประจำเลยพี่เจอันดับแรกเลยโควิดทำให้มูลค่านักเตะทุกคนทุกทีมลดลงแน่นอนเพราะว่าแต่ละสโมสรก็จะมี budget ที่ต่ำลง ดังนั้นไฮก็เลยมองว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อก่อนอาจจะ ห้าสิบหกสิบ ตอนนี้อาจจะเหลือ สามสิบสี่สิบ ก็เป็นไปได้มันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ค่ะแล้ว
อืม
ตอนเนี้ย ถามว่าแกนหลักสมมติอ่ะพูดเลยเต้พิธีวัฒน์ถามว่ามีโอกาสไปไหมเล็งหลายทีมมาก
ใช่เพราะถูกเล็งอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ ถ้าในไทยไฮมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพิธิวัตรจะไม่ไปแน่นอน ในฤดูกาลหน้าที่เราสามารถพูดได้ในอนาคตอันใกล้อย่างแต่ว่าถ้าเกิดเต้มีโอกาสไป K League J League ยินดี ให้บอกเลยว่าพื้นฐานของเชียงรายให้บอกแล้วว่าให้อยากเห็นนักเตะเติบโตแล้วก็ อวยพรแล้วก็ถ้าเกิดเขาไปได้ดีอ่ะเขาก็จะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยด้วย
เอ เอฟ ซี Champions League ดีกว่า จะเกิดอะไรขึ้นในผลงาน
ค่ะ ตั้งแต่ก่อนที่จะไป เอ เอฟ ซี Champions League แล้วคือในลีกเราก็ค่อนข้างเหนื่อยอะค่ะเราก็ไม่ชนะติดต่อกันมายาวนานมากบางทีคือเราก็เสียแต้มไปง่ายๆไอ้ที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ปัญหาหลักเลยให้คิดว่าการบาดเจ็บของผู้เล่นนัก physio เราคือหมดสัญญาพอดีชาวบราซิลก็เลย กลับบ้านไปทีนี้เราก็ต้องหานักกายภาพคนใหม่แบบเร่งด่วนมากๆแล้วยิ่งไปเจอ เอ เอฟ ซี ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่จัด สนามกลางด้วยมันจะแข่ง
อืมมันจะทีกว่าเดิม
พักสอง สองวันแล้วแข่งอีกการฟื้นฟู recovery ต่างๆมันจะต้อง โอ้โหต้องเป๊ะมาก
คือคนทำโปรแกรมมันต้องมีประสบการณ์ก่อน
ล้ามากตรวจค่าเลือดอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่า เหนื่อยอะสองก็คือ ไม่ใช่แค่นัก physio ก็คือผู้จัดการทีม เราก็ ออกพอดีสามก็คือนักวิเคราะห์ก็ป่วย ก็คือออกเหมือนกันแต่เราคือไม่อยากใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างเพราะเราต้องรักษาสปิริตทีมและ feeling ของทุกคนให้ยังอยู่มันเหนื่อยมากเหมือนกับเราไปแล้วเราไม่ได้หาคนใหม่ ไว้รอเราก็เคว้งเหมือนกันอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องไม่ได้จัดที่เชียงรายนะแต่คือ บุคลากรของเราที่เคยไปด้วยกันกาตาร์อุซเบย์ รูปสามคนเอาไม่ได้ไปด้วยกันแล้วแต่ทำยังไงให้เราแบบยัง อยู่ได้ฟิลิปเป้เจ็บ วสันเจ็บ หลายคนเจ็บคือผัดกันเจ็บ squad เรามีแค่ไปแค่ยี่สิบห้าคน เราก็ต้องดึงเชียงรายซิตี้มาด้วยเราภูมิใจนะที่แบบน้องเชียงรายซิตี้อ่ะ เล่นได้อ่ะไม่เคยเล่นไทยลีกหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่าลงไปเล่นใน เอ เอฟ ซี Champions League โดยที่แบบเฮ้ยไม่กลัวเลยแล้วพร้อมสู้อันนี้คือความภูมิใจอีกอันหนึ่งของเราเหมือนกันว่าอย่างน้อยในผลงานที่ไม่ดีอ่ะแต่เราเห็นแล้วว่าเด็กที่เราอ่ะฟูมฟักมา เล่นได้นะ
เจอกับคนที่ทำฟุตบอลมา อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่เชียงรายเขาขับเคลื่อนจริงๆนะ ถ้าเราทำแบบเอาง่ายเข้าว่าสมมติเงินเราหมดแล้วก็ไปเอาเงินจากที่บ้านเรามาทำมันก็ทำได้ถูกไหม
มันไม่ยั่งยืนค่ะเราต้องทำทีมฟุตบอลบนพื้นฐานของความยั่งยืนคือมันต้องอยู่รอดได้ต่อให้เราตายอ่ะ เราไม่อยู่อ่ะ ทีมเนี้ยต้องอยู่รอดได้ดังนั้นสิ่งที่ให้ทำคือวางโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรในวันที่เราไม่อยู่อ่ะ เรา หรือลูกเรายังไม่มีลูกอาจจะไม่ได้ทำต่อคนอื่นมาบริหารต่อมันต้องยืนด้วยขาของตัวเองได้
อืมค่ะ
มีงบเท่าไหร่ใช้เท่านั้นไม่พอเราก็ต้องหาเงินช่วงโควิดที่หยุดนานๆมากเราไม่รู้จะกลับมาแข่งเท่าไหร่ให้บอกให้ไม่เอาเงินเดือน นักฟุตบอลต้องได้ก่อนสตาฟ ต้องได้ก่อนถ้าทุกคนได้ไม่ครบไม่ต้องเลย สำหรับไฮเป็นที่มาว่า ทำไมเราถึงแข็งแรงอะแล้วทำไมนักฟุตบอลถึงยังเข้าใจถึงแม้เราจะสวิงมากแต่สุดท้ายเราจบอันดับห้านะสามารถบอกได้เลยว่าเราเป็นชนชั้นกลางในสังคมหรือค่อนไปทางล่าง ไม่ได้มองว่าตัวเองเล็กนะแต่หมายถึงว่าเราอะ งบเรามีเท่านี้อะคือมันก็จัดระดับได้จากงบประมาณถูกไหมคะตอนไป เอ เอฟ ซี เราอยู่กับอูซานฮุนไดที่เป็นแชมป์ ปีนั้นอะ
ค่ะ
ปีสองพันยี่สิบอะแล้วเราก็ไปยืนเกาะข้างรถบัสเขาแล้วก็แบบเฮ้ยเห็นโลโก้เขาอุ้ยแก่กว่าเรายี่สิบกว่าปีเฮ้ยเราก็มีโอกาสเรามีหวังนะเนี่ยอีกยี่สิบปีข้างหน้าเราอาจจะได้เป็นแชมป์ เอ ซี แอล เหมือนเขาก็ได้
โอ้แต่เข้ามาทำฟุตบอลได้แป๊บเดียวแต่ก็พอลงรายละเอียดแล้วก็ถ้าเรามีงบประมาณเยอะเราอาจจะมองอีกแบบหนึ่งก็ได้ไม่แน่เนาะจะกลับมาได้อีกเมื่อไหร่
ความยังปีหน้า
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เร็วทำเร็วคิดเร็วแล้วก็มองตลอดว่าปีหน้าเชียงรายจะเป็นรูปแบบใหม่ ต้องบอกเลยว่าสองปีโควิดอ่ะสองปีกว่าทำให้บอกว่าแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอหายใจก่อน
อ๋อใช้ช่วงเวลาหายใจหมดแล้วบอกว่าเนี่ยหมดแล้ว
ค่ะ หมดละ แล้วพอลีกกลับมาแข่งได้เหมือนเดิม เราก็พร้อม พอลีกหยุดปุ๊บเงินสปอนเซอร์หรือเงินสมาคมเงินค่าลิขสิทธิ์ก็ชะงักเหมือนกันก็เลยแบบว่าคิดว่าปีหน้าคือมันก็จะ flow มันจะคล่องแล้วแล้วก็เราวางรากฐานช่วงหยุดโควิดอ่ะให้คิดเยอะมากให้กับพี่ฮั่นพี่ปั่นและทีมงานคิดเยอะมากว่าเราจะทำอะไรต่อไปในอนาคต แน่นอนว่าเยาวชนหรือโรงเรียนที่เราพูดไปแล้วเราทำแน่นอนในปีหน้า จริงๆเราคิดใหญ่มากเป้าหมายของเชียงรายยูไนเต็ดคืออะไรอยากเห็นทีมเป็นแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League ทุกคนฟังตอนนี้อาจจะหัวเราะแล้วแบบตลกมากแต่เมื่อสิบปีที่แล้วเราก็พูดว่าเราอยากขึ้นไทยลีก อยากเป็นแชมป์ไทยลีกตอนนั้นทุกคนก็หัวเราะ
แต่ตอนนี้มันก็มีเริ่มโควต้ามาก็น่าจะทราบแล้วนะคะคุณไฮมองตรงนี้ยังไง
ก็ต้องเพิ่มค่ะถ้าเราอยากอยู่ในการแข่งขันที่เข้มข้นน่ะ เขามีโควต้าอะไรเราก็ต้องคิด
ใช้สิทธิ์ให้หมด
เราต้องคิดบางคนน่ะอาจจะมองว่าการที่มีโควต้าเพิ่มเนี้ยจะทำให้แกประหว่างทีมที่มีเงินกับทีมที่งบน้อยอ่ะ
นั่นแหละเออพี่เจก็คิดอย่างนั้น
ยิ่งเพิ่มขึ้น
อันนี้จริงไหมถามจริงๆเป็นเป็นไหม
ให้ว่าแบบมองได้ว่าจริง มันอยู่ที่มุมมองทีเนี้ยพอมันไม่มีเพดานเนาะเราสามารถจ้างแพงเท่าไหร่ก็ได้
ถูกต้อง
อันนี้มองให้มองในมุมดีความเข้มข้นของไทยลีกก็จะเพิ่มขึ้น สู้กันเต็มที่ ลีกก็จะพัฒนาขึ้น และสามารถเข้าไปสู้ใน เอ ซี แอล ได้ดีขึ้น แต่ทีนี้กลับมามองในไทยลีก บอกแล้วว่าเชียงรายปรับตัวเก่ง ต่อให้จะบอกว่า เฮ้ย เราไม่ไม่โอเคกับกฎ แต่ทุกครั้งที่มีกฎเราทำทุกครั้ง หรือบอกให้เราไปแข่งที่ไหน จะไม่มีบอกไม่ไปแข่ง ความ professional คือเราต่อสู้ทุก way ทุกวิถีทางที่มีก่อน ถ้ามันไม่สำเร็จไปปีหน้า คอยดู รอดูเชียงรายยูไนเต็ดในรูปแบบใหม่ ทุกคนจะรู้เลยว่าแบบให้ตื่นนอนมา อยู่ที่สโมสร กินข้าวที่สโมสรสามมื้อ แล้วก็เข้าห้องนอน ตื่นมาวนอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน แล้วอยู่สนามซ้อมกับนักบอล อยู่ออฟฟิศกับทุกคน ให้อยู่กับทีม และสตาฟตลอดเวลา และให้อยู่กับทีมในทุกๆนัด ไม่เคยพลาดเลยตลอด สาม ปีกว่า อยู่ทุกวินาที ไม่ว่าผลการแข่งขันจะดีไม่ดี และให้สื่อสารกับทุกคนอย่างนี้บอกว่าไม่ว่าวันไหนที่เธอแพ้ เธอเสมอ เธอชนะ เธอจะเห็นเราอยู่เสมอหลังแข่ง